แจ้งข่าวด่วนที่ FC พี่น้องชาวพุทธทุกท่านต้องทราบนะครับผมเพราะว่า มีหลายคนนะครับสอบถามผมเข้ามาจริงๆอ่ะผมก็พูดอยู่ในไลฟ์อยู่หลายครั้งนะแต่ว่า บางท่านก็อาจจะแบบได้ฟังไม่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบทำเป็นคลิปขึ้นมาเลย ก็คงจะได้แบบทราบกันแบบทั่วถึงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะที่จะต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็นหลายคนถามเข้ามาอย่างที่บอกไปนะครับอย่างวันนี้ก็มีคนถามเข้ามานะครับผมก็ตัดสินใจทำคลิปเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน นะครับหลายคนก็เป็นห่วงผมด้วยแหละเป็นห่วงด้วยว่ามาอยู่ยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากชี้แจงให้ทุกท่านได้ฟังก่อนนะครับก่อนอื่นก็ กดไลค์นะครับผมเหมือนเดิม นะครับกดไลค์แล้วก็ กดแชร์ออกไปตามกลุ่มต่างๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีกลุ่มก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเองนะครับผมก็กราบขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกความห่วงใยนะครับกับการที่จอนนี่ได้มาทำข่าวที่สุราษฎร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าผมมาอยู่ที่เนี่ยนะครับก็ มีคน คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยคอยดูอยู่ห่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม บางครั้ง ก็มีคนมาดูอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คอยดูอยู่เรื่อยๆก็ขอบพระคุณมากๆที่ พี่ๆแม่ๆป้าเมตตานะครับผมชาวสุราษฎร์นะครับก็เหมือนเป็นญาติกันไปเลยแหละหลายๆท่านเนี่ยเหมือนเป็นญาติกันไปเลย นะครับบางท่านก็สนิทมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่สุราษฎร์นะครับก็ขอบพระคุณขอบพระคุณ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าศาลเมื่อวานนี้นะครับผมหลายท่านก็ติดต่อผมมาเยอะเลยพร้อมที่จะ ช่วยเหลือเต็มที่หากว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับโอเค ในส่วนที่ผมจะแจ้งก็คือว่า หลายคนถามว่าจอนนี่เนี่ยอยู่ต่อไหม หรือจะกลับวันไหนกลับหรือยัง ก็มีหลายๆคำถามเข้ามานะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่าผมนะครับอยู่ต่อ ไปถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วผมก็ทำข่าวอยู่ที่นี่เนี่ย2 เดือน เต็มๆนะครับนี่ผมมาอยู่นี่ก็ประมาณจะ1 เดือนแล้วนะครับผม จะครบรอบ1 เดือนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็จะครบรอบ1 เดือนแล้ว นะครับแล้วก็จะอยู่ต่อไปอีก1 เดือนเป็น2 เดือนซึ่งเดือนสิงหาเนี่ยจะกลับประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับก็ ประมาณ ผมกะไว้นะไม่เกินวันที่3นะครับก็เดินทางกลับ นะครับ ก็ ในส่วนของคดีเชื่อมจิตนะครับผมที่มีการฟ้องกันอีลุงตุงนางเนี่ยนะครับ อย่างของพม.กับเชื่อมจิตนี่นะครับผมก็รอฟังคำพิพากษาหรือฟังคำสั่งของศาล ก็ในวันที่28 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับเราก็รอกันอีกประมาณสัก1 เดือนนะครับผม1 เดือน กว่าๆเนาะนี่มันก็เดือนกรกฎาสิงหามันปลายเดือนสิงหาไงครับผม นะครับมันก็เดือนกว่านะครับผมเราก็รอกันแหละไม่มีปัญหาผมก็ไม่อยากไปเดินทางไปไหนอ่ะบ่อยๆนะครับผมก็อยู่ในสุราษฎร์นี่แหละอยู่ในสุราษฎร์เลยนะ อาจจะมีไป จังหวัดใกล้เคียงบ้างวันไหนแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ย แก้เซ็งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปเลาะดูตรงนั้นตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับในระหว่างที่รอ ศาลนะครับผม แต่ทีนี้ช่วงกลางเดือนเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงเดือนสิงหามันก็จะมีช่วงกลางเดือนนะครับผมที่นัด อีกนะครับประมาณวันที่ ผมจำไม่ได้10 15 18นี่แหละนะครับผม นะครับเชื่อมจิตเขาก็ขึ้นศาลกันอีกนะครับ เรารอติดตามดูแล้วว่าจะยังไง นะครับ เห็นว่าจะมีล่าสุดนี้จะไปแจ้ง อะไรกันอีกไม่รู้นะครับผมต้องรอดูก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ ข่าว ที่กำลังเป็นดราม่านี่แหละนะครับผมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนี่แหละเราก็คอยดูกันแล้วเห็นว่าไปให้ทางทนาย อะไรนะทนายธนวยช่วยนะครับผม <laughs> นั่นแหละ นะครับก็รอดูตรงนี้รอดูกันไป ในส่วนของทาง ทีมอเวนเจอร์นะครับผมของ ทนายอนันต์ชัยพี่อ้อพี่อี้นะครับผม ก็จะมาขึ้นศาลวันที่1สิงหาคม นะครับในวันนั้น นะครับ อันนี้ ผมก็ตั้งใจแล้วอยู่2เดือนก็ถึงพอดีแหละก็ รอทางทีม อเวนเจอร์มาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกัน นะครับอันนี้ก็ เล่าให้ทุกท่านได้ฟังในส่วนของ คดีก็จะประมาณนี้แต่ว่าของพี่หนุ่มเนี่ยนะครับโอ้โห นะครับผม รอกันนานเลยแหละนะครับ30กันยาแล้วก็เดือนตุลาผมจำวันที่ไม่ได้15ตุลาหรือเปล่า นะครับอีก2นัดนะของทางโจทย์ นะครับของคนที่ฟ้องนะครับของทางเชื่อมจิต นะครับต้องไต่ไต่สืบพยานนะครับผมหรือไต่พยานนั่นแหละของ ทางเชื่อมจิตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจำเลยทั้งหมด7คน นี่อันนี้พี่หนุ่มเป็นคนพูดนะ จำเลยทั้งหมด7คน ทนาย4 <laughs> นะครับสุดติ่งกระดิ่งแมว นะครับบอกเลย นะครับแล้วก็น่าจะไม่มีใครยอมใครน่าจะสู้กันให้ถึงที่สุดแล้วก็ให้ศาลได้ตัดสินออกมา แล้วได้ผลยังไงตอนนั้นก็บอกเลยครับ ต้องสักอย่างอะนะ ต้องได้รับ บทเรียนกันไปข้างนึงอะ ว่าอย่างนั้น นะครับ สรุปแล้วคือเราตามเชื่อมจิตนี่ผมบอกเลยว่าหลายปีอยู่ ถ้าหากว่ายังมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาแบบนี้นะคือให้ฟ้องเลย เดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับนะครับผมไอคนที่ชอบฟ้องเนี่ยนะ บอกไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับ บางคนเขาอาจจะไม่ฟ้องกลับแต่ถ้าโดนที่แบบเขาจะเอาเรื่องกลับนี่นะครับบอกเลยว่าหนักหนักเลยนะครับ มันไม่เหมือนกับคนที่ เป็นจำเลยนะครับผมถ้าเป็นฟ้องไปฟ้องจำเลยใช่ไหมจำเลยผิดก็รับโทษไป นะครับผมรอลงอาญาค่าปรับก็ว่าไป นะครับแต่ถ้าเป็นโจทก์แล้วไปฟ้องแล้วแบบ เขาไม่ผิดโดนฟ้องกลับมานี่หนัก นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับทุกท่าน ผมก็ ไม่ได้รู้สึกกังวลหรือว่ากลัวอะไรในเรื่องของคดีเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมชนะอยู่แล้วแล้วอีกอย่างนึงผมว่าง นะครับถ้าอย่างที่บอกไปว่าถ้าผมให้ผมขึ้นศาลอะไรเนี่ยผมขึ้นได้หมดนะครับผมก็พูดได้หมดนะ ถ้าเกี่ยวกับ เชื่อมจิตนี่ผมก็ว่าผมรู้ทุกอย่างนะครับ ที่มันเป็น เรื่องราวความเป็นมานะครับแล้วก็ ความจริง นะครับผมรู้หมดผมสามารถเล่าได้เลยเล่าในศาลได้เลยนะครับไม่ได้กังวลเลยครับสบายเลยแหละผมอะบอกเลยเดี๋ยวผมเก็บข้อมูลไว้เยอะมาก นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ใช้เป็นประโยชน์ นะครับ ในศาลต่อไป นะครับมันไม่ได้มีอะไรนะผมแล้วผมก็อย่างที่บอกว่าผมว่างงาน นะครับ ผมว่างงานนะ <laughs> บอกแค่นี้นะครับฉะนั้นเราอย่ามาข่มขู่กันอย่ามานู่นนี่นั่นกันต่างคนต่างทำหน้าที่ไป นะคุณก็ต้องยอมรับคำติชมคุณต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ ให้ได้ นะครับถ้าเมื่อเรื่องของศาลจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของคนสุราษฎร์ ถ้าพวกคุณไม่ล้ำเส้นคนสุราษฎร์นะผมบอกเลยพวกคุณก็อยู่ตรงนี้ได้แต่ถ้าคุณไปล้ำเส้นคนสุราษฎร์นะ อยู่ยากก็ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ